สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองไอทีเกษดาซึ่งในมื่อนี้แม่พ่อจะมานรรพาแก้ไขปัญหาในรอบคือห้องเป่าหูหรือไอเบิร์นไมขณะนี้ซึ่งห้าเปิดเครื่องของคอมพิวเตอร์ห้างเกินมากมันจะเข่ามากในหนาใน้อบในหน้าวินโดว์บูธมิเจอร์จะเข่ามาในหน้านี้ก่อนมันจะบูธเข่ามาที่หน้าวินโดว์ของเข่าแล้ยก็ มาทีหน้าเดสท็อปกกเขาในปัจจุบันก็คือเขาเห็นในตอนนี้นอกจากคือหน้าเดสท็อปเขาหรือว่าหน้าป้อมวินโดว์เขา,านั่นเองและวิธีการปิดเข้าิ่งไปพอๆกันเลยเดิมแบกให้เข้ามาทีทีวีทีซีหรือว่าหมายคอมพิวเตอร์แต่ให้เข้าคลิกขวาแ้วมาทีพัฟปตีต้ แ,แล้วแถาที่ว่าปั o p e r t y แ้วเนาะเข้ามาที่ advanced system นะเอาคลิกเข้าไปเลยแ้วมันจะมาเแ้วมันจะมาอยู่ในแถรือว่าเมนูของ advanced แ่วห้ามาทีเแยวที advanced. ่ advanced เข้ามาเแยวที่เมินู advanced แ้วเข้ามาที system นะเข้ามาที system เลาวกดเข้าไปที่ system แต่ห้ามเามาติ๊กถูกตัวนี้ออกเลยใต้ทุกคนเอาติ๊กถูกตัวนี้ออกแล้วก็ให้ามากดโอเคแล้วก็โอเคยืนยันอีกแค่นึงแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ออกไปเลยแล้วก็ให้เามทำการ restart หรือว่า r ีบู o นั่นเองแล้วกดรีสตาร์ราราทรต,รตัวนี้เลยนะปุ่มตัวนี้ไปหลังจากที่ว่าห้าเปิดเพื่องเป็นมากมันก็จะ โมมี่เนาะมันก็จะหายไปเนาะที่ว่ามันเกิดมามีเกนดมาฟองวิน d o w s Boot มีไปเจอมันก็จะโมเดงขึ้นมากอีกมันจะบูตเข้ามาทีวินโดว์ของเขาโดยตรงเลยบางบาร์คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเนาะที่พบพอปัญหานี้ร้ายกันหน่อยแต่เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา ครับคลิปนี้ก็ม,อมีอย่างไรนอกจาะมีเพียงแต่ตอนนี้ก็สุดท้ายกับพ่อเขาเข้ามาสบายดี